ครับสวัสดีครับวันนี้ช่องเหน่อพาเที่ยวแวะมาสวัสดีทักทายตอนเช้าๆของในวันที่ 15 นะครับก็ วันนี้มีโปรแกรมนะครับที่จะไปทำงานแถวๆอำเภอสองพี่น้องหรือใกล้ๆกับวัดทับกระดานนะครับแล้วก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆนะครับหลังจากทำงานเสร็จกะว่าจะไปไหว้แม่ผึ้งสักนิดนึงก็คืออาจจะมี เลขหรืออาจจะมีไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับแล้วก็เผื่อใครสนใจอยากได้เลขอยาก ให้ผมถ่ายคลิปหรือให้ผมถ่ายรูปอะไรมาหรือ อยากได้ทิศทางแนวโน้มเกี่ยวกับเครื่องรางของขลังหรืออะไรแบบนี้ครับก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้ ช่องผมได้นะครับเพื่อที่จะอัปเดตเนาะว่าตอนนี้เดี๋ยวบ่ายๆเนี่ยผมไปนะครับก็คือทำงานเสร็จช่วงเช้าเนี่ยเดี๋ยวผมมีงานประชุมนะครับก็คือทำงานก่อนแล้วก็ทำงานเสร็จอะไรเสร็จแล้วเนี่ยครับก็กะว่าจะแวะไปไหว้แม่ผึ้งนะครับแล้วก็ ที่นี่ก็คือพรุ่งนี้หวยออกนะครับก็คืออาจจะมีการเสี่ยงเลขเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกันนะครับก็หากใครสนใจนะครับ มองว่าเดี๋ยว ที่วัดทับกระดานเนี่ยโหนะก็เลขค่อนข้างดังนะครับก็คือเลขค่อนข้างที่จะใครไปล้วงไปเซียมซีไปล้วงปิงปองอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีเสี่ยงดวงต่างๆนะครับก็อาจจะมีเลขอะไรเงี้ยครับผมก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับคนที่ ชอบเสี่ยงดวงนะครับว่างวดนี้น่าจะเป็นเลขอะไรงวดนี้อะไรจะมานะครับก็เดี๋ยว ฝากติดตามด้วยนะครับว่ายังไงแล้วก็ใครอยากจะได้เลขอะไรก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาครับว่าอยากให้ทำอะไรแล้วก็อยากจะให้ไลฟ์สดหรืออยากจะให้ เป็น capture หรือถ่ายวิดีโอหรือเดี๋ยวทำช่องลง YouTube อีกทีหนึ่งก็ได้นะครับก็อยากให้ทุกคน ลองเสี่ยงโชคกันดูนะครับแล้วก็ หากได้เงินขึ้นมาก็ขอไปแบ่งปันไปทำบุญนะครับก็ ช่วยๆกันไปนะครับก็คือเราก็ เป็นการเสี่ยงดวงเนาะได้มาก็แบ่งปันทำบุญให้กับผู้ยากไร้บ้างนะครับให้กับ ผู้อื่นนะครับลองดูโอเคเดี๋ยวผมต้องเดินทางแล้วสวัสดีครับ